Hi บราวนี่ <laughs> บราวนี่ทำอะไรล่ะหืบราวนี่ทำอะไร ไหนดูสิ ไหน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 ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ทำอะไรกันทำอะไรกัน Good boy Good boy ไหนดูสิ แน่เดี๋ยวนะ เดี๋ยว Good boy นะ ไหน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  ไหนบาร์นี่ทำอะไร บาร์นี่ทำอะไรเหรอฮะ แม่ ไหน เดี๋ยวแม่ดูสิ โอเค โอเค ไหน ทำกันทำกัน <laughs> ไหนบ๊ายบายหน่อยสวัสดีครับสวัสดีหนุ่นสวัสดีค่ะพี่บุญเพ็ง สวัสดีค่ะ Good morning Good morning Good morning <laughs> Good boy Good boy นะ ไป ไปทำงานกันลูก You want to go with me ไปทำงานกับแม่ไหม ไปไปทำงานตรงนู้นกันไปทำสวนกัน ง่วงเหรอฮะ ตอนนี้ง่วงเหรออย่าเพิ่งง่วงจีจินจินจินนี่ สวัสดีค่ะพี่บุญเพ็ง สวัสดีค่ะพี่บุญเพ็ง เดี๋ยวบาจะไปช่วยคุณแม่ ไปช่วยแม่ครูทำอะไรลูก ไปไป ไปลุยต้นไม้กันลูก ข้างๆบ้านเนาะไป โอเค แล้วตอนนี้จะไปช่วยแม่หรือเปล่าแล้วอยู่ตรงนี้หืม หืม หืม <laughs> จุนนี่นี่นี่บานี่เป็นเด็กดีวันนี้นะ ใช่ไหมครับลูกโอเค bye bye ครับ ขอบคุณนะครับ กดไลค์กดติดตามให้บราวด้วยนะครับ smile ลูก smile แล้ว smile smile <laughs> Good boy นะ thank you ลูก thank you thank you สิ ไหนเอามือขึ้น thank you สิลูก thank you โอ้ thank you แล้วกินข้าวแล้วเมื่อเช้านี้อืม โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับอืม อืมบ๊ายบาย